เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews
พูดถึงเรื่องตาน้ำข้าวพูดถึงเรื่องคู่รักนะคะต้องโฟกัสคู่นี้อีกหนึ่งคู่นะคะเป็นคู่ของคุณแม่ดิฉันเองค่ะ
อืม อ๋อก็มีคุณแม่หลายคนนะ
อ๋อเยอะมากเพราะว่าเกิดมาจากหลายท้องมากนะคะ
อ่า ใช่
คุณแม่ออฟไงออฟปองศักดิ์ไงคะ
อื
โอ้
ม
ตั้งแต่คบกับคนนี้มานะคะคุณผู้ชมรูปคู่ลงไม่เว้นแต่ละวัน happy หวานฉ่ำ
คนนี้ก็ฝรั่งตาน้ำข้าวเหมือนกัน
ตาน้ำข้าวหวานฉ่ำมากแต่ว่าใครที่ได้ส่องอินสตาแกรมนะคะภาพล่าสุดนั้นนะคะกับแบบว่าแคปชั่นที่แบบเฮ้ยขนาดนั้นเลยอ่ะ
อืม
อันนี้เป็นรูปต่างๆที่นำมาฝากกันคุณผู้ชมค่ะนี่แหละนะคะมีหลากหลายรูปเลยทีเดียวนะคะเป็นความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มชาวต่างชาตินะคะสำหรับคุณอ๊อฟปองศักดิ์เขาบอกว่า
อืม ค่ะ
จะมี moment แบบคลั่งรักหนักมากเอาจริงแฟนคลับก็ไปส่องตลอดเลยนะคะเช่นเดียวกับภาพล่าสุดที่คุณออฟนั้นนะคะได้นำมานี่ภาพนี้อุ้ยแต่เสียดายเนี่ยมันโดน
น่ารักอ่ะ
crop มือไปนะเป็นภาพล่าสุดนะคะที่ลงในแคปชั่นบอกว่า
อื ม อุ้ย
He is my fabulous man
ขออนุญาตอีกทีหนึ่งเป็นสำเนียงภาษา
He is my fabulous man
อ่ะแปลหน่อยค่ะ
คุณคือคนโปรดของฉัน
คุณคือผู้ชายคนโปรดของฉัน
ใช่นะคะงานนี้เป็นแฟนนะคะเขาก็ไปโฟกัสคุณผู้ชมค่ะภาพแคปชั่นนี้เป็นภาพที่เขานั่งอยู่ข้างหลังเห็นไหมถัดไปนิดนึงแล้วก็จะมีเขาโฟกัสที่มือเนี่ยจริงๆมือของแฟนของคุณออฟเนี่ยเขาจับ
อืม ค่ะ นี่ จับอะไรอยู่
หน้าอกนะจ๊ะ
อุ้ย
เขาคนก็เลยโฟกัสตรงนั้นว่าโอ้ย
แล้วรูปนี้ล่ะคุณออฟจับอะไรคะจับอะไรของแฟน
ฟิ น ไม่รู้
จับเรือไงเพราะว่านั่งบนเรือนะมันเดี๋ยวมันโคลงเคลง
ใช่เหรอ เรือเหรอ
จริง
เรือใบ
เรือใบคือมีโอกาสเข้าไปในอินสตาแกรมแอบส่องออฟปองศักดิ์นะ
อ๋อ จ้ะ
บอกได้คำเดียวว่ายินดีกับน้องด้วยที่น้องเนี่ยนะคือมีความสุขน้องคือเจ้าของบทเพลง
ค่ะ ค่ะ
แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจนี่คือสมมุติว่าถ้าเรามีแฟนเนี่ยเราจะร้องเพลงนี้
ได้
เราชอบแล้วชอบเสียงร้องของออฟปองศักดิ์รวมไปถึงค่ะออฟปองศักดิ์เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เขาผ่านเรื่องราวมาเยอะไม่ว่าจะเป็นเลิกลากับคนก่อนๆมีวีรกรรมถูกชายหนุ่มหลอกก็เคยเจอมาแล้วแต่ครั้งนี้อยากจะให้น้องประสบความสำเร็จอยากจะให้น้อง
อ่า ค่ะ จริง ค่ะ เอ็นดูเนาะ ค่ะ
in love แบบนี้คลั่งรักแบบนี้ให้ทุกๆคนได้เห็นว่าเฮ้ย ออฟก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักได้เหมือนกัน
อ่าน่ารักนะคะน่ารักขอให้ in love แบบนี้นานๆนะคะ
สาธุขอให้ผลบุญนี้ในการอ่านข่าวของน้องออฟจงมีแต่เล็กซี่บ้าง
สาธุ อะไร
ขอให้ผลบุญนั้นกลับมาหาตัวเองบ้าง
อ๋อ หนูด้วยสาธุค่ะ
นี่
เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews